บางทีนะครับเวลาเราวิเคราะห์ จุดเสียออกไปแล้วนะบางครั้งลูกค้าเขาไม่มั่นใจนะครับไม่เชื่อว่า ใช่หรือเปล่าช่างมันเสียจริงเหรอนั่นนี่นะครับ เราจึงต้องมีการ พิสูจน์ ให้เห็นกับตานะครับ อย่างยกตัวอย่างนะครับ แรงดันปั๊มติ๊กตกครับลุง ยกตัวอย่าง มันตกแบบไหนยังไงเราก็ต้องมีหน้าเกจให้เขาดูนะครับว่าแรงดันมาตรฐานมันอยู่3บาร์อย่างเงี้ย ของลุงมันได้แค่1บาร์อย่างเงี้ยบาร์ครึ่งอย่างเงี้ยติดยากเร่งไม่ขึ้นอย่างเงี้ย เราก็ต้องมีหน้าเกจให้เขาดู อย่าง กำลังอัดน้อยครับลุง แหวนห่างวาล์วยันเครื่องหลวมอะไรก็ว่าไปนะครับเราก็ต้องมีเกจวัดกำลังอัดให้เขาดู เพื่อเปรียบเทียบกับค่ามาตรฐานอย่างยกตัวอย่างรุ่นนี้แรงอัดอยู่180ครับแต่วัดได้แค่ 50-60 ครับติดยากต้องบิดคันเร่งช่วยนี่ครับ คือมันเป็นการประกอบ เหตุผลที่เราแจ้งลูกค้า มันก็ชัดเจนทั้งสองฝ่ายทั้งในแง่ลูกค้าคือ เขาเห็นภาพกับเราไปด้วยว่ามันเสียจริงมันมีผลจริงนะครับแล้วเราเองก็ดูมีมาตรฐานไปด้วย แล้วก็ อะไรอีกอะ แรงดันปั๊มติ๊กแรงอัด แล้วก็ยัง ถ้าเรามีเครื่องสแกนนะครับมันก็จะยิ่ง ชัดเจนขึ้นมาอีกว่าเซ็นเซอร์ตัวนั้นตัวนี้เสียเครื่องมันฟ้องมาแล้วนะครับเราก็สามารถ พูดได้บอกได้อีก อย่างคันนี้นะครับ ก็คือ ผมวินิจฉัยแล้วนะครับตรวจสอบแล้ว ถี่ถ้วนแล้วนะครับว่า ไฟมันไม่ออกมาที่หัวเทียนนะครับไฟไม่ออกมาที่หัวเทียน ก็เช็คพันเซอร์นู่นนี่นั่นสายไฟสารพัดนะครับ ตามแบบฉบับตามมาตรฐาน ก็ไม่พบนะครับจุดเสียหาย ทีนี้มันจะมีจุดสังเกตนะครับ คือมันมีความร้อนนะครับ มีความร้อน ร้อนที่กล่องไฟเนี่ย และบางครั้ง ย้ำว่าเป็นบางครั้งนะมันไม่เป็นทุกครั้งนะ บางครั้งฟิวจะขาดนะครับ ฟิวจะขาด คือเราก็ไปดูเอ้ยฟิวมันขาดเพราะอะไรนะครับ ตามสวิตช์ตามแฮนด์ตามสต็อปเบรกพูดง่ายๆอะทุกจุดเราก็ไล่หาอยู่แล้ว มันไม่มีนะครับหรือมันหาไม่เจอนั่นแหละ เมื่อหาจุดช็อตจุด อะไรไม่เจอนะครับ ก็เริ่มมาดึงอุปกรณ์นะครับ ดึงอุปกรณ์ออก ก็ดึงไปดึงมานะครับ แล้วก็มา ดูที่กล่อง รู้สึกว่ามันมีความร้อนนะครับ แล้วก็ ร่วมกันกับฟิวส์ขาดที่ ยังหาที่ไม่เจอนะครับ ก็เลย ดึงออก นะครับ ตอนนี้ปลั๊กกล่องไฟนะครับ ก็เลยดึงออกนะครับ ดึงออกแล้วกล่องตรงรุ่นก็ไม่มีนะครับ แล้วจะบอกลูกค้าแบบไหนนะครับ คือดึงออกแล้วฟิวส์มันไม่ขาดนะครับ แล้วก็ เลย เอากล่องรุ่นอื่นนะครับ มาเสียบ มันเสียบด้วยกันไม่ได้หรอก ก็คือมันคนละรุ่นคนละยี่ห้อนะครับ เราก็มาวายสายใหม่ จิ้มเอานะครับ ก็ นี่นะครับ ดูไปพร้อมกัน นี่ก็คือส่วนหนึ่งในการที่จะทำให้ลูกค้าดู ว่ามันเสียจริงหรือไม่จริงนะครับ ตัวนี้ กล่อง โซนิกนะครับ คือผมลองติดเครื่องเบิ้ลอะไรสารพัดสารเพนะครับ ลองหมดแล้วคุณมาดูด้วยกันนะครับ ดูที่หัวเทียนนะครับ ขยับเข้าไปใกล้ๆนะครับ ก็จะได้ยินเสียงมัน ไฟกระโดดนะครับ แต่ผ่านกล้องมันอาจจะไม่ชัดนะครับ เปลี่ยนที่ใหม่นะครับ ตรงนี้ก็แล้วกัน เดี๋ยว อีกที ทำคนเดียวเนี่ยมันไม่มีคนช่วยถ่ายนะครับมันอาจจะ ภาพไม่ดี แต่สาระดีแน่ๆนะครับ เนี่ย ไฟออกนะครับ ไฟออกเดี๋ยว ใส่หัวเทียนให้ดูเลยอันนี้สำหรับน้องๆเปิดร้านใหม่นะครับผู้จะคุยกับลูกค้าแบบไหน คุยกับลูกค้ายังไงให้เข้าใจว่าเราเช็คแล้วเนี่ย กล่องมันเสียชัวร์นะเพราะว่ามันก็ราคาแพงนะครับ ราคาแพงแต่ว่ามันก็เสื่อมได้เสียได้ช็อตได้โดยเฉพาะไอ้แผ่นชาร์จพังเนี่ย ไฟมันเกินเนี่ย นี่ใส่เข้าไปแล้วนะครับ ดูครับ ชัดๆเอามือสตาร์ทนะครับเอามือสตาร์ทเลย อ่ะติดเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็คือ ไฟหน้านะครับเครื่องติดไฟติด เรียบร้อยนะครับ ต่อมานะครับ ถอดออกมาใหม่นะครับ แล้วจะกลับไปใส่กล่องของมันนะครับ คือบางคนง่ายก็ง่ายนะครับบางคนไม่เข้าใจเนี่ยเราจะต้อง ทำให้เขาดูนะครับ ก็ไม่ต่างกันนะครับถ้าเป็นเราสมมุติเราไปซ่อมอะไรไปซ่อมเนี่ยเราก็อยากรู้ความชัดเจนว่า ช่างตรวจเช็คยังไงมันเสียจริงหรือเปล่านะครับ ก็ อันนี้เตรียมไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะดึงออก แล้วก็ ใช้เป็นกล่องเดิมมันนะครับ นี่นะครับเสียบเข้าไปแล้ว ทีนี้มาดูเหมือนเดิมครับ ดูไฟหัวเทียน เปิดสวิตช์กุญแจเรียบร้อยนะครับสตาร์ท เงียบสนิทนะครับ ไฟไม่ออก ก็เท่านี้นะครับ ชัดเจนเท่านี้ แต่ถ้าลูกค้าไม่เชื่ออีกก็ ปล่อยนะครับ เราทำให้เห็นขนาดนี้ยังไม่เชื่อก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะครับ ก็คือเต็มที่แล้วนะครับ โอเค คันนี้ถือว่าจบทุกอย่าง เหลือลูกค้ามาดูแล้วก็คุยกัน ว่าจะไปยังไง จะเบิกกล่องตรงรุ่นใหม่ก็ได้ หรือจะหากล่องมือสองก็ได้ มือสองบางกล่องก็ทน มือสองบางกล่องมาก็อาจจะไม่นานเพราะว่ามีอายุใช้งานมาแล้ว แต่ผมมองว่ามันถ้าไม่ช็อตรุนแรงจริงๆ หรือไฟไม่เกินจริงๆ มันพังยากอยู่นะกล่องไฟเนี่ยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจกันนะครับ แล้วก็อาจจะมีคลิปสรุปนะครับว่าลูกค้าว่ายังไง ให้ดูนะครับ